โบ้ีเวสอยากองางเพลงมาปุ๊บทำไดใ้ใส่แขนะยามเท้าเกลี่ยไวใส่แขนได้นะเ็จนี้ครับเ็กนี้ครับรีเวสเท้าซ้ายเล่นเลยใส่แขนยามเท้าใส่แขนี้นะเกลี่ย ยาชาๆเป็เลยครับเบบี้แหม่บหมุนครับคาเซมาเ,าเร็วการแขนบล็อกบอมขวบเท้าซ้ายวีนี่บ,บ, Baby, บาาล็อกเก็บเบบี้แมงมโบหมุนครับคาเซขวากลับมาบล็อกแรกครับแหม่มรี ไวเลสเล็บไวเลสเส็บนีครับเส็บนีทรีเวสคอร์ดไซด์แบก็กไซด์แฮมย้ำเท้าถอยหลังเก็บไว แล้วหมุนกลับมาสาธิตครับสวยมากวองคอมบัดครับลีนี่บ็อกเสร็จดโปรวิวเฉยๆนะเื่ออยากหมุนหมตัดรับสาธิตมาแล้วกลับมาบ็อกแรกครีเว